ครับประเทศชาตินี้จะพ้นวิกฤตนะครับ ความเจริญทางด้านวัตถุตอนนี้เราพัฒนากันมากแล้วเมืองหลวงของเรานะครับคือหัวใจของประเทศนะครับถ้าเรายังจะปล่อยให้กับสองพรรคการเมืองใหญ่นี้ประเทศไทยเราไปไม่รอดครับ
ครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากุมภานะครับเมื่อยี่สิบเก้าโทษนะครับยี่สิบเก้าธันวานะครับปลายปีที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์พาดข่าวหน้าหนึ่งนะครับว่าสภาไทยสิ้นแล้วซึ่งคนดีครับแต่ทำไมครับวันนี้ท่านสื่อฟรีทีวีท่านถึงยังไปตามคนพวกนั้นอยู่นะครับผมไม่เข้าใจท่านช่วยตอบกับสังคมด้วยทุกๆครั้งที่ผมออกมาแม้กระทั่งผ่านการเลือกตั้งในครั้งนี้ผมจะได้นั่งตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเสียงหรือไม่อย่างไรก็ตามผมจะเป็นอาจารย์อิสระที่จะปล่อยความรู้ตัวนี้ทุกๆมหาลัยที่เชิญผมนะครับผมจะให้ความรู้ว่าวิกฤตของประเทศไทยจะแก้ได้ทำสองอย่างพร้อมกันหนึ่งคือสื่อคือหัวใจสังคมไทยต้องปฏิรูปสื่อสองกระบวนการสรรหาของกกตต้องปฏิรูปถ้าทำไม่เป็นให้ลาออกทั้งคณะและสรรพจน์จะไปนั่งจัดการเลือกตั้งอย่างเที่ยงธรรมให้ท่านดูครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้ผู้สมัครหมายเลขหกหน่อยนะครับคุณสันทพจน์สุขศรีเมืองวันนี้ก็มีโอกาสได้พูดแล้วนะผ่านทาง
ครับ
Komchadluek ทีวี
เหมือนอัดอั้นตันใจมานาน
และเรากำลังถ่ายทอดสดอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ก็จะถ่ายทอดถึงเวลา
<laughs> ครับ
สิบแปดนาฬิกานะครับขอเชิญผู้สมัครท่านต่อไปครับคุณณัฐดนัยนะครับเดี๋ยวเราจะเหลือเวลาอีกนะครับยังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับคุณณัฐดนัยภูเบศรอรรถวิทย์นะครับผู้สมัครหมายเลขเจ็ดครับคำถามเดียวกันเลยครับนโยบายที่เด่นๆที่ลงสมัครในครั้งนี้
ครับ
เชิญเลยครับ
<coughs> ผมณัฐดนัยภูเบศรอรรถวิทย์นะครับผู้สมัครหมายเลขเจ็ดนะครับวันนี้ถ้าเอ่ยชื่อณัฐดนัยอาจจะไม่มีใครรู้จัก ที่ผ่านมาผมอดีตก็เป็นผู้บริหารศักดิ์สิทธิ์อลอยนะครับมีโอกาสไปตกแต่งต่างประเทศมาหลายร้อยประเทศก็ได้นำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศไทยวันนี้จึงได้อาสามา ดูแล กรุงเทพมหานคร
ครับ
วันนี้นะครับกรุงเทพมหานครของเราผมว่าเรื่องของความสะอาดเรื่องของการศึกษานะครับเรื่องของการจราจรมันต้องแก้พร้อมๆกันหลายๆอย่างผมมีนโยบายนะครับว่าภายในสามเดือนนั้นผมจะทำให้กรุงเทพนั้นสะอาดภายในหกเดือนกรุงเทพจะต้องสะดวกภายในเก้าเดือนกรุงเทพต้องสบายและสุดท้ายภายในหนึ่งปีหรือสิบสองเดือนนั้นกรุงเทพจะต้องสงบสันติทุกอย่างนะครับเรื่องการแบ่งสีสัน ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นวันนี้นะครับผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าหลายท่านทำมาค้าขายอาจจะลำบากด้วยการที่บ้านเมืองมีปัญหาหลายๆด้านนะครับวันนี้เนี่ยเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกสองปีข้างหน้ากรุงเทพมหานครของเรายังไม่มีความสะอาดการศึกษาเรื่องของภาษาก็ยังไม่ทัดเทียมกันต่างประเทศ เราจะต้องพัฒนาเราจะต้องแก้ไข ถนนหนทางทุกอย่างนะครับยังต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยการจราจรจะต้องดูแลนะครับ วันนี้ ผมอาสามาภายในสามเดือนผมเชื่อมั่นว่าความสะอาดเป็นไปได้ภายในหกเดือนความสะดวกจะต้องมีภายในเก้าเดือนทุกอย่างจะต้องสบายสุขภาพร่างกายดีนะครับภายในสิบสองเดือนหรือหนึ่งปีผมเชื่อแน่ว่ากรุงเทพมหานครต้องเปลี่ยนแปลงและสมเป็นเมืองท่องเที่ยว วันนี้ธุรกิจที่ดีสำหรับกรุงเทพมหานครหรือประเทศไทยผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งนะครับว่า ประเทศไทยหรือกรุงเทพมหานครยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายๆอย่างโดยเฉพาะวัดวาอารามต่างๆตลาดน้ำทางบกทางน้ำการสัญจรไปมาต่างๆนะครับยังมีนวัตกรรมใหม่ๆอีกหลายอย่างซึ่งสามารถทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้วันนี้ถ้าต่าง ชาติเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยไม่ต้องเสียอะไรมากแค่เขามาเดินเหยียบย่ำก็ทำให้เราได้เงินทองแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้พ่อแม่พี่น้องนะครับเรามาช่วยกันเลยนะครับมาพัฒนากรุงเทพสักทีหนึ่งพร้อมกับประเทศไทยวัดวาอารามมัสยิด คริสต์นะครับจะต้องถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของธรรมะศาสนาและเป็นแหล่งที่สามารถรองรับคนที่ต้องการความรู้ต้องการศึกษาทุกๆด้านหรือแม้แต่ด้านสุขภาพความปลอดภัยวันนี้ยังมีคนกรุงเทพอีกหลายท่านนะครับที่บาดเจ็บ ป่วยต้องนอนซมอยู่ตามบ้านต้องให้ลูกหลานเด็กนะครับหรือคนแก่ต้องไปดูแลกันวันนี้กรุงเทพมหานครมีโรงพยาบาลในสังกัดกทมอยู่หลายแห่งสามารถที่จะเข้าไปดูแลได้ห้าสิบเขตของกทมจะต้องทำหน้าที่ไปดูแลผู้ที่อยู่อาศัยในเขตของท่านทุกห้าสิบเขตจะต้องแข่งขันกันจะต้องพัฒนาและจะต้องนำความรู้มาศึกษามาแก้ปัญหา ผู้ว่าทั้งห้าสิบเขตจะต้องไปศึกษาปัญหาไม่ว่าเรื่องของการกำจัดขยะการรักษาความสะอาดการให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชนหรือแม้แต่การดูแลรักษาศูนย์สุขภาพก็ดีผมเชื่อมั่นว่า ในฐานะที่ผมอาสาเข้ามาดูแลพี่น้องกรุงเทพมหานครวันนี้ผมจะต้องขยันจะต้องใจซื่อมือสะอาดและมีความบริสุทธิ์ทางการเมืองจะไม่มากอบโกยหาผลประโยชน์ผมจะไม่โกหกพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เลือกผมผมจะไม่ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเสียใจผมจะเป็นผู้ว่าที่ดีสำหรับ ประชาชน วันนี้ กรุงเทพมหานครยังมีอีกมากมายหลายอย่างที่เราจะต้องทำกันนะครับยังมีเวลาที่ผ่านมาเรามีบทเรียนกันแล้วนะครับ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ
วันนี้ มาเถอะครับกรุงเทพมหานครทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกแล้วเราจะได้มีความสุข ทุกๆอย่างนะครับ ผมทำได้ถ้าให้ผมทำผมเชื่อมั่นว่า วันนี้ ผู้ว่า นะครับจะต้องไม่มาจากพรรคการเมือง ผมในฐานะตัวแทนประชาชน วันนี้พรรคใดๆจะรบกันก็แล้วแต่เบอร์สิบหกอาจจะรบกับเบอร์เก้าสุดท้ายเหลืออิสระเบอร์เจ็ดนะครับพี่น้องขอบคุณนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้คุณณัฐดนัยภูเบศรอรรถวิทย์ด้วยนะครับผู้สมัครหมายเลขเจ็ดครับยังเหลือเวลาอีกเลยนะครับเหลือยี่สิบวินาทีครับนโยบายหลักคือเน้นความสะอาดของกรุงเทพตั้งเป้าไว้เลยว่าภายในสามเดือนถ้าได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพสะอาดแน่นอนหกเดือนนะครับ
ครับ ต้องสะดวก
กรุงเทพสะดวกครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราลุ้นกันแล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับหวังว่าคนที่กำลังดูอยู่น่าจะมีทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับมาถึงผู้สมัครคนสุดท้ายครับหญิงเดียวคนเดียวของเราที่มาร่วมประชันวิสัยทัศน์ด้วยในวันนี้นะครับคุณทีคุณธรณีฤทธีธำรงนะครับผู้สมัครหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับนโยบายครับนโยบายเด่นครับคำถามเดียวกันเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ
เชิญครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณทางเนชั่นและ Komchadluek นะคะ คุณธรณีก็จะรวบรัดเลยนะคะโดยที่ก่อนอื่นเนี่ยจะขอเรียนเสนอว่าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เนี่ยได้ร่วมการแถลงนโยบายกับไม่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 เป็นไรค่ะ ได้ร่วมแถลงนโยบายกับคุณธรณีเนี่ยทุกวันเว้นวันแล้วก็ในอาทิตย์นี้เนี่ยหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ก็ลงให้คุณธรณีทุกวันนะคะนโยบาย เหล่านี้นะคะแต่เนื่องจากเรามีเวลาน้อยคุณธรณีก็ จะรวบรัด เลยนะคะก่อนอื่นเนี่ย นโยบายของทุกท่านเนี่ยก็ดีหมดแหละนะคะแต่คุณธรณีเน้นว่าจะตั้งสภาประชาชน สภาประชาชนห้าสิบเขตก็จะมีสภาอยู่ห้าสิบสภาคุณธรณีก็ถือว่า บ้านใครบ้านมัน นั่นก็หมายความว่าคงจะไม่มีใครเนี่ยนะคะอยากจะให้ ใครมาบริหารในบ้านของเราหากบ้านของเราเนี่ยมีปัญหาก็เหมือนกันละค่ะในแต่ละเขตในแต่ละชุมชนเราอยู่ในบ้านเราบริหารบ้านเราก้าวออกไปนอกบ้านเราเราก็อยากที่จะจัดการปัญหาของบ้านเรากับเพื่อนบ้านเรานะคะปัญหาในแต่ละเขตอาจจะเหมือนกัน บางเขตก็อาจจะ ต่างแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นสภาประชาชน จะทำหน้าที่นี้ร่วมกับกทมนะคะแล้วก็ ประชาชนอันนี้เนี่ยมีอยู่ในรัฐธรรมนูญข้อที่แปดสิบเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำได้ทันทีเลยนะคะที่จะตั้งสภาประชาชนกทมเนี่ยเพียงแต่จะมารองรับเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างประชาชนในเขตในชุมชน ตัดสินปัญหาของตนเองแล้วก็คนในพื้นที่ก็ต้องทำงานอยู่ในพื้นที่นะคะแล้วก็จะแก้ปัญหาจราจรได้แล้วก็ไอ้ปัญหาจราจรเนี่ยก็จะขอต่อไปเลยนะคะว่าคุณธรณีจะตั้งตุ๊กตาไว้ว่าภายในเขตหนึ่งเนี่ยมีบริษัทกี่บริษัทนะคะ ทุกบริษัทให้พนักงานเนี่ยกรอกข้อความนะคะว่าตัวเองอยู่ คืออยู่อาศัยในเหนือใต้ออกตกที่ไหนนะคะก็บริษัททั้งหมดในเขตนั้นจะร่วมกับกทมสภาประชาชนนะคะจัดรถไปรอรับอยู่เลยทั้งทิศเหนือใต้ออกตกแล้วก็เอามาส่งที่เขตนั้นแล้วก็รถเนี่ยนะคะจะไม่มีการซื้อนะคะไม่มีการซื้อจากจีนหรือจากประเทศใดทั้งสิ้นจะผลิตเองในประเทศไทยหนึ่งสมองสองมือคนไทยทำได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็จะเลิกนโยบายซื้อของต่างชาติไทยทำไทยใช้ไทยเจริญรถนี่จะเป็นรถติดแอร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะเป็นของบริษัทต่างๆในเขตร่วมกับ สภาประชาชนนะคะ คือว่าจะต้องร่วมกันค่ะคุณธรณีจะไม่สัญญาว่าคุณธรณีจะทำคนเดียว
ครับ
จะต้องทำร่วมกับประชาชนนะคะ ต่อไปก็จะปลดแอกกทม นะคะจากมหาดไทยแล้วก็จากหน่วยงานอิสระทั้งหมดหรือว่าจากกระทรวงทบวงกรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นกรมการขนส่งไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมจะปลดแอกทั้งหมดกทมจะต้องมีอิสระในการทำงานนะคะทุกวันนี้เวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยก็โทษแต่กทมความจริงแล้วกทมไม่ได้มีอำนาจทุกอย่างอยู่ในมือของตนเองประชาชนต้องช่วยกันแล้วก็จะเป็นอิสระนะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ยผู้ผู้สูงวัยนะคะหรือว่า ผู้คนชราคนพิการอะไรก็ตามในทุกชุมชนเนี่ยนะคะจะมีศูนย์นะคะจะ ศูนย์ใหญ่ศูนย์เล็กเนี่ยคือก้าวออกไปจากบ้านภายใน ห้านาทีสิบนาทีเนี่ยจะเดินพบศูนย์นี่ศูนย์นี่นะคะก็จะเป็นที่รวบรวมผู้ที่ว่างงานทั้งหมดแต่ว่าเราจะมีรายได้ให้นะคะก็คือก็คือว่า เราเอาผู้แก่ผู้เฒ่าซึ่งเขายังไม่แก่ไม่เฒ่าพ่อแม่ต้องออกไปทำงานลูกเล็กเด็กแดงทุกวันนี้ก็จะเอาชาวพม่ามาดูแลลูกใช่ไหมคะ
ครับ
เราจะทำให้รู้จักกันทั้งหมดเลยภายในชุมชนนั้นนะคะแล้วก็เอา ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เราเรียกว่าเขาผู้เฒ่าผู้แก่แต่เขายังมีความสามารถเนี่ยมาช่วยดูแลลูกเล็กเด็กแดงให้เราและเราจะมีรายได้ให้กับเขา ทำอันอันนี้รายได้อันนี้ก็จะรีบต่อไปถึงว่า วันก่อนที่คุณธรณีไปสัมภาษณ์ที่ไทยรัฐเนี่ยเห็นไทยรัฐเนี่ยเอาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยมาม้วนเข้าแล้วก็ทำเป็นขาโต๊ะนะคะ
เหลืออีกสามสิบวินาทีนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็เออ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องทำให้เป็นรายได้ขึ้นมาแล้วก็จะไม่มีใครว่างงานจะยกเลิกนโยบายที่จะ ให้ฟรีนะคะ
ครับ
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมาช่วยๆกันค่ะต้องร่วมกันค่ะ
ครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณคุณธรณีฤทธีธำรงครับผู้สมัครหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับก็ได้น้ำได้เนื้อค่อนข้างเยอะทีเดียวสำหรับคุณธรณีแล้วก็โดยหลักเด่นๆคือสภาประชาชนประชาชนต้องมาก่อน
ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วก็ ครับ ก็ ครับ ก็เป็นการเน้น
ครับ
ในเรื่องของการกระจายอำนาจ
ครับ
ให้เขตดูแลให้ชุมชนดูแลนะครับ เพื่อที่จะคิดเองนะครับเพราะว่าปัญหาแต่ละพื้นที่ของแต่ละพื้นที่คงไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับ คุณธรณีใช้จุดนี้มาเป็นจุดขาย ช่วงต่อไปนะครับ เรายังมีนโยบายอีกหลายนโยบายนะครับ ของผู้ว่า นะครับของผู้สมัครผู้ว่ากทมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาจราจรและระบบสาธารณูปโภคและสาธารณูปการครับพบกันช่วงหน้าครับ